ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเอาขี้เถ้าเด้อค่ะเด้อ ขี้เถ้านี่เราสิเอาไปโรยเนาะค่ะเนาะ ขี้เถ้าเราสิเอาไปโรยต้นไม้ที่มีเพลี้ยเนาะค่ะ เก็บไว้ถ้าเวลาต้นไม้เรามีเพลี้ยมีแมลงมารบกวนไหมคะ นี่ล่ะค่ะ วัสดุธรรมชาติจ้ะ มีประโยชน์หลากหลายค่ะ บ่มีสารเคมีเราใช้แบบปลอดภัย เราก็จะไปหมักน้ำนะคะ เราเอาขี้เถ้าไปหมักน้ำเนาะค่ะเนาะ หมักน้ำแล้วบัดนี้ ขี้เถ้าไปหมักน้ำ แล้วก็ตักรดต้นไม้ค่ะ คันเราบ่หมักน้ำเราก็เอาโรยลงใส่ต้นเลยก็ได้เด้อจ้า เรามากวาดเอาขี้เถ้าค่ะมื้อนี้ ประโยชน์บ่ธรรมดาค่ะ เราบ่ต้องใช้สารเคมีนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่ล่ะค่ะ เป็นเดิ่นไม้อัน ไม้ใหญ่ใหญ่เนาะค่ะ ที่อั่น เราอั่น นี่บ่ได้เราก็ นี่ล่ะจ้ะ อืม เสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจค่ะมื้อนี้ ต้นไม้งอกงามนำเดะค่ะ อ่า ส่ำเป็นปุ๋ยล่ะค่ะ เราเอาไปรดต้นไม้ ต้นไม้ก็จะงามขึ้นจ้ะ